สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่หน่วยข่าวกรองสหรัฐ เปิดเผยว่าจีนเดินหน้าเพิ่มแสนยานุภาพทั้งด้านการทหารและไซเบอร์ โดยสหรัฐระบุว่าเป็นภัยคุกคามสูงสุด โดยจีนยังคงเป็นภัยคุกคามทางทหารและไซเบอร์อันดับต้นๆของสหรัฐ แม้จะมีรายงานใหม่ของหน่วยข่าวกรองสหรัฐ แต่ก็ยังระบุว่าปักกิ่งมีความคืบหน้าอย่างมั่นคงแต่ไม่สม่ำเสมอ ด้านขีดความสามารถที่อาจนำไปใช้ยึดครองไต้หวันการประเมินภัยคุกคามประจำปีโดยข่าวกรองระบุว่าจีนมีศักยภาพที่จะโจมตีสหรัฐด้วยอาวุธทั่วไป ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของสหรัฐผ่านการโจมตีทางไซเบอร์ และมุ่งเป้าโจมตีทรัพย์สินของสหรัฐในอวกาศ รวมถึงความพยายามแทนที่สหรัฐในฐานะมหาอำนาจด้านปัญญาประดิษฐ์ชั้นนำภายในปี สองพันสามสิบ รายงานที่เผยแพร่เมื่อวันอังคารยังระบุค่ะว่ารัสเซีย อิหร่าน เกาหลีเหนือและจีน ต่างพยายามท้าทายสหรัฐ ผ่านการรณรงค์อย่างจงใจเพื่อให้ได้เปรียบ โดยสงครามของมอสโกในยูเครนให้บทเรียนมากมายเกี่ยวกับการต่อสู้กับอาวุธและข่าวกรองของชาติตะวันตกในสงครามขนาดใหญ่ ตูซี่แกบบาร์ดซึ่งเป็นผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ ระบุต่อคณะกรรมการว่ากองทัพจีนกำลังใช้ขีดความสามารถชั้นสูง รวมถึงอาวุธความเร็วเหนือเสียง เครื่องบินสเตลท์เรือดำน้ำขั้นสูง ทรัพย์สินทางอวกาศและสงครามไซเบอร์ที่แข็งแกร่งกว่า รวมถึงคลังอาวุธนิวเคลียร์ที่ใหญ่ขึ้น พร้อมกับระบุว่าปักกิ่งเป็นคู่แข่งเชิงกลยุทธ์ที่มีความสามารถมากที่สุดของวอชิงตันค่ะ ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ที่ระบุเมื่อวานนี้ว่าเขาได้กำหนดอัตราภาษีร้อยละ ยี่สิบห้า สำหรับรถยนต์ทุกคันที่ไม่ได้ผลิตในสหรัฐอเมริกา โดยกล่าวว่าไม่มีภาษีเลยสำหรับรถยนต์ที่ผลิตในสหรัฐโดยอัตราภาษีใหม่นี้ได้รับการรับรองในคำประกาศของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ลงนามในห้องทำงานรูปไข่หรือว่า Oval Office โดยจะมีผลบังคับใช้ สอง เมษายน ซึ่งทรัมป์ระบุว่าเราจะเริ่มเก็บในวันที่ สาม เมษายนทันทีบิลชาร์ปซึ่งเป็นผู้ช่วยทำเนียบขาวของทรัมป์ระบุว่าภาษีใหม่นี้จะใช้กับรถยนต์และรถบรรทุกขนาดเล็กที่ผลิตในต่างประเทศ โดยชี้แจงว่าภาษีดังกล่าวจะเพิ่มเติมจากอัตราภาษีที่มีอยู่แล้วชาร์ฟกล่าวว่าภาษีนี้จะส่งผลให้เกิดรายได้ใหม่ต่อปีกว่าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับสหรัฐ รายละเอียดเฉพาะเกี่ยวกับคำประกาศนี้แม้จะยังไม่ชัดเจนในทันที แต่มีการจับตาไปที่รถยนต์ส่วนใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยชิ้นส่วนนับพันชิ้นที่อาจมาจากหลายสิบประเทศ ซึ่งทรัมป์ระบุว่าจะตรวจสอบอย่างเข้มงวดเกี่ยวกับชิ้นส่วนของรถยนต์ที่ต้องเสียภาษี โอซูลา ฟอนเดอร์ไลเยนซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการยุโรปวิพากษ์วิจารณ์ภาษีใหม่ของสหรัฐทันทีและให้คำมั่นว่าสหภาพยุโรปจะยังคงแสวงหาทางออกผ่านการเจรจาต่อขณะเดียวกันก็จะปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจโดยภาษีคือการเก็บภาษีไม่ดีต่อธุรกิจและยิ่งแย่ต่อผู้บริโภคทั้งในสหรัฐและ อี ยู อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งจากคำประกาศของทรัมป์ก็ทำให้หุ้นยานยนต์ร่วงลงในการซื้อขายหลังเวลาทำการหุ้นของ General Motors Stellantis และ Ford Motor ต่างสูญเสียมูลค่าประมาณร้อยละห้าในการซื้อขายนอกเวลาทำการค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของทองคำที่กลายเป็นทางเลือกปลอดภัยค่ะที่ คิดโคนิวส์ รายงานว่าการประกาศเรื่องสหภาพการออมและการลงทุนของโอซูลา ฟอนเดอร์ไลเยนซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสร้างกระแสความกังวลอย่างกว้างขวางในหมู่ผู้ออมเงินโดยฟอนเดอร์ไลเยนระบุว่าสหภาพยุโรปมีเป้าหมายระดมเงินออมของประชาชนไปใช้ในการลงทุนเร่งด่วนเช่นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศและการป้องกันประเทศ ประชาชนจำนวนมากมองว่าถ้อยแถลงดังกล่าวเป็นสัญญาณถึงความตั้งใจของ อี ยู และประเทศสมาชิกที่จะเปลี่ยนทิศทางหรือแม้กระทั่งยึดเงินออมของประชาชนซึ่งความกังวลนี้มีมูลเหตุอันควรระวังอยู่ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะเงินฝากของลูกค้าเอกชนในธนาคารเขตยูโรโซนมีมูลค่ารวมประมาณ ยี่สิบสาม ล้านล้านยูโรโดยเป็นเงินฝากกระแสรายวันเกือบ สิบเอ็ด ล้านล้านยูโรส่งผลให้บ่อเงินออมที่ อี ยู กำลังจับตามีมูลค่าใกล้ สิบสาม ล้านล้านยูโรซึ่งจำนวนนี้ใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศของยูโรโซนทั้งหมดโดย อี ยู อาจเข้าถึงเงินออมจำนวนนี้ได้ผ่าน สาม วิธีการหลักวิธีแรกก็คือ อี ยู จะสั่งให้ธนาคารกลางยุโรปสร้างกลไกการระดมทุนระยะยาวสำหรับธนาคารซึ่งผลกระทบสำคัญก็คือเงินฝากออมทรัพย์ที่เคยเป็นเครื่องมือระดมทุนสำหรับการปล่อยกู้ของธนาคารจะถูกแปลงเป็นเงินสดที่สามารถใช้ตอบสนองความต้องการได้ทันทีซึ่งอาจเร่งอัตราเงินเฟ้อวิธีที่สองคือ อี ยู อาจบังคับให้ธนาคารลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลในสัดส่วนที่กำหนดของพอร์ตสินเชื่อแทนที่จะปล่อยกู้ให้ภาคธุรกิจผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์และภาคเอกชนอื่นๆวิธีที่สามคือ อี ยู อาจใช้มาตรการบังคับให้ผู้ออมเงินลงทุนเงินออมบางส่วนในพันธบัตรรัฐบาลหรือที่เรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลบังคับซึ่งชาวเยอรมนีเคยประสบกับมาตรการที่คล้ายคลึงกันทั้งในสมัยสาธารณรัฐไวมาและภายใต้พระราชบัญญัติความช่วยเหลือด้านการลงทุนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ไปต่อกันที่กระแสของการจับตาเรื่องของกลุ่มลับในแอปพลิเคชัน Signal ค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาระบุว่าในกลุ่มดังกล่าวไม่ได้มีความลับอะไรที่เกี่ยวข้องหรือว่าสำคัญกับเรื่องของยุทธศาสตร์ทางทหารทำให้นิตยสาร The Atlantic ซึ่งออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ เปิดเผยข้อความเพิ่มเติมจากกลุ่มแชท Signal ของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ ซึ่งมีการหารือเกี่ยวกับรายละเอียดของปฏิบัติการแผนโจมตีฮูตีในเยเมน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมงานของทรัมป์พยายามอ้างว่าข้อมูลที่รั่วไหลไม่มีส่วนไหนเป็นข้อมูลลับ การเปิดเผยครั้งแรกเกิดขึ้นจากบรรณาธิการเจฟฟรีย์โกเบิร์กซึ่งถูกเพิ่มเข้าไปในแชทดังกล่าวโดยไม่ได้ตั้งใจ สร้างความโกลาหลในวงการความมั่นคงของสหรัฐ โดยรัฐบาลทรัมป์กำลังเผชิญคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากการรั่วไหลของข้อมูลละเอียดอ่อน บทความแรก Atlantic ตัดสินใจไม่เปิดเผยรายละเอียดเฉพาะของการโจมตี โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงของชาติ ซึ่งก็ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลทรัมป์หลายคนออกมาปฏิเสธ ว่าข้อมูลในแชทดังกล่าวไม่ใช่ข้อมูลลับ ทำให้ The Atlantic ตัดสินใจเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมในบทความใหม่ที่เผยแพร่เมื่อวานนี้ค่ะซึ่งมีการระบุว่ามีผลประโยชน์สาธารณะอย่างชัดเจนในการเปิดเผยข้อมูลประเภทที่ที่ปรึกษาของทรัมป์ส่งผ่านช่องทางการสื่อสารที่ไม่ปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงพยายามลดความสำคัญของข้อความที่แชร์กัน ซึ่ง The Atlantic เปิดเผยข้อความจำนวนมากจากการสนทนาระหว่างพีทเฮกเซตซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งก่อนหน้านี้อ้างว่าไม่มีใครส่งข้อความเกี่ยวกับแผนสงคราม ซึ่งเฮกเซตได้สนทนากับเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระดับสูงคนอื่นๆ รวมถึงสตีฟวิตคอฟซึ่งเป็นทูตพิเศษของทรัมป์ประจำตะวันออกกลาง ซึ่งในขณะนั้นกำลังอยู่ในรัสเซีย ซึ่งข้อความที่เปิดเผยประกอบด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับการทิ้งระเบิดของสหรัฐ การปล่อยโดรน ข้อมูลการกำหนดเป้าหมายการโจมตีรวมถึงคำอธิบายเกี่ยวกับสภาพอากาศ การกล่าวถึงอาวุธเฉพาะที่จะใช้ กำหนดเวลาการโจมตี และการอ้างอิงถึงผู้ก่อการร้ายเป้าหมาย ซึ่งคาดว่าเป็นกลุ่มฮูตี นอกจากนี้ก็ยังมีการยืนยันว่าเป้าหมายถูกสังหารแล้ว พร้อมใช้อีโมจิหลายตัวในการสนทนาซึ่ง The Atlantic ระบุว่าหากข้อความนี้ถูกส่งไปยังผู้ที่ไม่เป็นมิตรกับผลประโยชน์ของอเมริกา หรือบุคคลที่ไม่รอบคอบ และสามารถเข้าถึงโซเชียลมีเดียได้ ฮูตีจะมีเวลาเตรียมตัวรับมือการโจมตีที่ตั้งใจให้เป็นการโจมตีฉับพลัน ซึ่งผลที่ตามมาสำหรับนักบินอเมริกันอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ความก้าวหน้าของยานยนต์และ เอ ไอ ค่ะ ที่ BMW และ Alibaba Group ประกาศความร่วมมือในการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ สำหรับรถยนต์ในจีน สะท้อนให้เห็นถึงการที่ Alibaba มุ่งเน้นด้าน เอ ไอ มากขึ้น ขณะที่ BMW เองก็กำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันสำหรับตลาดจีนค่ะการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ Alibaba Group กำลังเร่งสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์และขยายฐานลูกค้า ซึ่งมีการรายงานว่าภายใต้ความร่วมมือดังกล่าว ระบบผู้ช่วยส่วนตัวอัจฉริยะรุ่นใหม่ของ BMW หรือ ไอ พี เอ จะผสานรวมกับระบบ เอ ไอ ที่พัฒนาร่วมกันระหว่าง BMW และ Alibaba ซึ่งระบบ เอ ไอ นี้จะใช้เทคโนโลยีย่าน เอ ไอ ซึ่งเป็นโซลูชัน เอ ไอ สำหรับห้องควบคุมอัจฉริยะที่พัฒนาบนพื้นฐานของเควนโดยป่านมา ซึ่งเป็นบริษัทในเครืออาลีบาบาที่เชี่ยวชาญด้านระบบห้องควบคุมอัจฉริยะ โดยระบบ ไอ พี เอ ที่เสริมด้วย เอ ไอ นี้จะเปิดตัวในรถยนต์ BMW รุ่นใหม่ที่ผลิตในประเทศจีนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป ซึ่งจะสามารถสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ขับขี่กับยานพาหนะที่ชาญฉลาดเข้าใจง่ายและตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ